มันติดแล้วมันดัน
ต้องได้ดิเนี่ยมันต้องได้สิมันต้องเออ
ใกล้ๆอ่ะใกล้ๆอ่ะ เออ
หรือภูเขา
สามสองหนึ่งตอบค่ะ
ทะเลครับ
ทะเลครับ
อ้าย
เก้าหนึ่งเก้าจ้ะ
ทำเข้าไปหนึ่งเก้านี่
ข้อต่อมาจ้ะ
ข้อต่อมาค่ะปลาคาร์ฟปลาโลมา
หนึ่งสองสาม
ปลาคาร์ฟครับ
ปลาโลมา
ถอยหลังค่ะ
ถอยจ้ะใครตอบปะครับ
วอวอ
วอไงวอครับไง
วอคาร์ฟก็เลยตอบปลาคาร์ฟ
แต่หยินชอบปลาโลมาใช่ไหม
ใช่ ข้อต่อไป
กาแฟร้อนหรือ กาแฟเย็น หนึ่งสองสาม
กาแฟเย็นครับ
กาแฟเย็น
อ้า
อ่า
ก้าวเข้ามาข้อต่อไป ข้าวต้มหรือข้าวสวยสามสองหนึ่งตอบค่ะ
ข้าวสวย
อ้า ก้าวเข้าไปค่ะ
จีบ หรือ โดนจีบ หนึ่งสองสาม
โดนจีบครับ
ทำเข้าไปค่ะ ข้อต่อไปค่ะฤดูฝนหรือฤดูหนาวสามสองหนึ่งตอบค่ะ
ฤดูฝนครับ
เอา
อ้า ถอยหลังค่ะ
ต่อไป เกาหลี หรือ ญี่ปุ่น หนึ่งสองสาม
ญี่ปุ่นครับ
ครับ
ไม่ตอบ
อะไรอะยินตอบว่าอะไรอะ
ยินตอบว่าอะไร
เกาฝุ่น
เกา เกาหลี
ไม่ได้ข้อนี้ฟาวข้อนี้ฟาวยืนเฉยๆไม่ได้อย่าถอยอย่าถอยอย่าถอย
ข้อนี้ถอยหลังออกมา ฟาวเหรอเธอให้ฟาว
ฟาวคือฟาวคือยืนเฉยๆอย่าให้ถอยเธอ
วอวอตอบว่าอะไร
อ่าเกาหลีครับ
เกาหลีแต่ว่า
ไม่ใช่แล้วเล่นญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
วอก้าวเข้าไปนิดนึง
นะฮะ
ไม่ชอบให้เขาห่างกันเข้าใจไหม
เธอไม่ต้องห่วงมีอีกหลายข้อมีอีกหลายข้อ
ก็ อะไรที่มันฟาวก็ฟาวได้ก็ไม่ต้องก้าวได้เข้าใจเปล่า
ข้อต่อมาค่ะ
หมา หรือแมวหนึ่งสองสาม
หมาครับ
แมว ครับ
ฟาวอีกแล้วว่าฟาว ฟาวเพราะถือว่าฟังคำไม่ดีฟาวไม่ต้องถอยฟาว
อ๋องอ๋อง
ฮะ
มีอีกประมาณสามสิบแปดข้อเลยอ่ะ
ได้ ข้อต่อไปจ้ะ งอนหรือง้อ หนึ่งสองสาม
งอนครับ งอน
ตรง
อ่ะถูกถูก
เข้าไปค่ะก้าวยาวๆก้าวยาวๆต่อมาไข่ดาวหรือไข่เจียวสามสองหนึ่งตอบค่ะ
เก้าใหญ่ๆเอ อ
ไข่เจียวครับ
อ่ะก้าวเข้าไปอีก อ้าว ใกล้แล้ว
ดอกกุหลาบหรือดอกทานตะวันหนึ่งสองสาม
ดอกกุหลาบครับ
ดอกกุหลาบ
อ้าวก้าวเข้าไปอีกค่ะ
เก้าเลยเก้าเลย
ก้าวเข้าไปอีก เยอะๆก้าวเยอะๆข้อต่อมาค่ะ
อ่า
ยังมีอีกเหรอครับ
มี
นี่ค่ะ
โอ้โห
เราจะใกล้กันจนกว่าสิงกันเลยนะคะเด็กกว่าหรือแก่กว่าสามสองหนึ่งตอบค่ะ
อ่าอ่า
อ่าเด็กกว่าครับ
ถูกค่ะก้าวเข้า ไปอีกค่ะ
อีกแล้วครับ
เมื่อกี้หยินเขายังไม่ได้ต่อถือว่าฟาวให้อยู่กับที่ มองหน้ากันไปจ้ะ ข้อต่อไป ร้องเพลงหรือฟังเพลงหนึ่งสองสาม
ฟังเพลงครับ
อ้าวก้าวเข้าไปอีกค่ะ ยังห่างอยู่ยังห่างอยู่
มันก็ ก้าวไปเร็วก้าว
อ่า
มันก้าวไม่ได้แล้วทำไมอ่ะกอดเลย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 
กอดเลยกอดเลยกอดเลย
ข้อต่อไปอ่ะ
อ๋อ
มันก้าวได้อีกป่ะมันก้าวไม่ได้แล้วหรอ
มันติดแล้วมันตัน
ต้องได้ดิเนี่ยมันต้องได้สิมันต้องแบบเออ
ใกล้ๆอ่ะใกล้ๆอ่ะ เออใกล้ๆอ่ะ
มันต้องได้สิอ่ะไม่แกล้งน้องดีกว่าอ่ะเกมจบไปปรบมือ
น่ารักมากๆเลย